บ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายแม่ลูกเด้อครับเด้อ เป็นลูกแม่เด้อครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 ครับผม25 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม เดี๋ยวไปสอบถามพ่อโอดเบิ่งนะครับเนาะว่าเราจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม นะครับ ผมสวัสดีครับพ่อโอดครับ
ครับ
สิเปิดราคาควายบ่ครับผมเมื่อเนี่ย
ครับผม
นี่ครับผมพ่อโอดแล้วได้โทรบอกบ่าวโจมาถ่ายคลิปให้เนาะครับเนาะ ควายแม่นี่ชื่อว่าแม่คุ้นเด้อครับเด้อ แม่คุ้นครับผม เป็นแม่คุ้นแม่ลูกครับผมเป็นลูกแม่ ควายแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับผม
135ครับ
135นะครับเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่เนาะครับเนาะ ลูกเพิ่งออกได้เดือนไปนะครับผม
15 มื้อ
ได้พอเดือนไป
บ่
บอครับผม นี่นะครับเด้อเป็นลูกสาวครับผมเป็นลูก นี่ครับโอ้ยเป็นแต่สวรรค์ครับผม นี่ครับผม
ลูกเพชรอีสาน
ลูกเพชรอีสานนี่นะครับเด้อมีใบครับ ทับโดยหมอวิทย์ ฟาร์ม บ้านจอมทอง
ชีวิตฟาร์ม
หมอสุวิทย์ฟาร์มบ้านจอมทองครับผม ครับเป็นหมอแถวแถวบ้านนะครับรับประกันคุณภาพการผสมเทียมครับผม แม่ซื้อว่าแม่นี่ซื้อแม่คุ้นนะครับเด้อ เป็นควายแม่สาวครับลูกแรกครับผมนี่ครับลูกตัวแรกของเขาครับผมเป็นลูกเพชรอีสาน สายดาวซีพีเนี่ยครับผม รับประกันของแท้เด้อครับใบนี่บ่แม่นใบปลอมครับผม
มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดพร้อมครับผมทับโดยหมอวิทย์บ้านจอมทองครับผม แม่ลูกครับผมเป็นลูกแม่ยางดีเด้อครับเด้อ
แล่น้ำลูก
นี่ครับผมเลี้ยงง่ายป่ะโยด
ง่ายครับโคตร
ง่ายครับเนาะครับเนาะ
กินข้าวโพดบดก็กิน
ครับผม แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้105,000ครับ
105,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ได้คือเก่าครับผม
ได้คือเก่าเด้อครับเด้อ ให้เบิ้งคักๆครับผม นี่ครับเบอร์หมอ เบอร์หมอด้วยครับเด้อหมอสุวิทย์ฟาร์มบ้านจอมทอง
ไปแล้วบาดเนี่ยเวลามาหาแม่เร็วๆอยากให้ตั้งซื้อ
อีนี่น้อยซื้อว่าจังได เอา อีนี่น้อยนี่แหม
บ่ได้ตั้งซื้อแม่
คือว่าวาเลนไทน์
โอ้ อีวาเลนไทน์มันออก ก่อนมันออกวันที่ก่อนวันวาเลนไทน์เนาะ
อ๋อออกก่อนวันฟันดีครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับโอ้ยลูกเพชรอีสาน ราคา 105,000 บาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
เป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อลูกตัวนี้ นี่แหละครับผมกิ่งกลางสอบถามมาเลยขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
081
081
020
020
024ครับ
8024ครับพ่อโอดครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อโอดได้เด้อครับเด้อมื้อนี้เปิดจากตัวครับผม
เปิดสองแม่
เปิดสองแม่เนาะครับเนาะ
สองครบแม่ลูก
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมคมต่อไปนะครับผม ตัวนี้คือเพชรอีสานเป็นตัวแม่ย่างดีนะครับเด้อโอ้ยมึงเด้อ ผู้ใดสนใจแม่ลูกอ่อนครับผมไปเลี้ยงครับผม นี่แหละครับผมคมที่สองบ่ครับเงี้ยวเนี่ย
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อแม่เนี่ยครับผมขนตกสองไส้เด้อครับเด้อเนี่ยครับผม ความสูงสูงเท่าไหร่ครับเงี้ยว
138บวก
138บวก แม่นี่ซื้อไว้จังไหนครับเนี่ย
ซื้อกำไรครับผม
แม่กำไร ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ของ
นี่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ
เสียงเทียนครับ
ลูกแสงเทียน เป็นลูกตัวผู้นะครับแข้งขาดีดีครับผม แข้งขาดีครับผมเบิ้งไข่สวยครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับผมเบิ้งบันไทยดูครับ ควายแม่นี่ท้องได้จากเดือนแล้วครับผม
ผ่านได้สองรอบครับผมทับปังแปดเลี้ยว
ผ่านได้สองรอบแล้วทับปังแปดเลี้ยวนี่ครับผม
ร้อนตดท้องครับผม
นี่นะครับเด้อเมื่อผสม FC ครับเบิ้งครับผม มีเบอร์หมอน้อยเรียบร้อยครับผม
สอบถามติดต่อกันได้
ครับผมสอบถามหมอด้วยครับเด้อ หมอน้อยครับผมอยู่แถวหน้ากลางครับ เบิ้ง
ผ่านได้สองรอบแล้ว
ผ่านที่สองรอบด้วยครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม ครับผมตาแต้มแก้มช้ำ แข้งขาลูกโอ้น้ำนมดีเด้อครับเด้อ
พอถ้าได้ออกนมนะครับเนี่ย
นั่นกินนมอยู่ติ
กินนมอยู่มือละ เช้าแรง บังคับแม่กินนมไปแล้ว ลาพี่ลาเร็วถาม
แม่นี่ซื้อว่าแม่กำไรเนาะ
ครับแม่กำไร
ความสูง130เท่าไหร่ก็
138บวก
38บวกครับผม
ครับ ครับปังแปดนิ้วไว้
ทับปังแปดเลี้ยวไปเด้อครับเด้อผมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้14,500ครับ
145,000แม่ลูกครับผมลูกเป็นลูกผู้เป็นลูกของแสงเทียนนะครับเด้อ จูงย่างนะครับ
เอาละพี่
แต่บอลตรวจท้องนะครับเนาะผ่านไปสองรอบแล้วเบิ้งเงาหางใหญ่ดีนะครับเด้อ
ล้อเขา
กดครับโอ้ย ลูกทอแม่แม่ทอลูกครับผม อนาคตพ่อพันธุ์ครับผมเอาไปคุ้มฟูงก็ได้สบายเจ้าแสงเทียนพ่อพันธุ์ของเพื่อน
หูกับหูครับ
อยู่นี่ซื้อว่าจังไดครับผม
อ๋อก็เอื้อนง่ายๆเอื้อนมากึ้มมันนะ
เรื่องง่ายๆขึ้นมากึม
มันหูมันมาหยอกแต่คน
ครับผม145,000 ราคานี่ก็คือติดต่อรองได้เนาะครับผม
ครับผมต่อรองไหนคือเก่าหั่นละ
นี่นะครับผู้ใดสนใจนะครับขอเบอร์โทรศัพท์นะครับโยด
081
081
020
020
8024ครับ
8024ครับผมพ่อโอดเด้อครับเด้ออยู่บ้านเนี่ยครับผม
บ้านศรีบุญเรืองครับผม
ตำบลศรีบุญเรือง
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ครับผม ผู้ใดที่มองหาควายเด้อครับเด้อหรือว่าสนใจจังใดก็กิ้งกลางสอบถามพ่อโอดได้ครับผม
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายกินเก่งกินง่ายเลี้ยงง่าย
กินหญ้าบดก็เป็น
กินหญ้าบดต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว
ต้นข้าวโพด
ครับผมบ่แม่นต้นมะพร้าวครับผม แข้งขาดีเด้อครับเด้อเรียบดี
ตัวนะกองข้าวโพดที่เพิ่นเอามาบดให้กินซุมื้อ
ครับผมเพิ่นบ่ได้กินซุมื้อครับผม
มันมีหญ้าใส่แล้ว
ขาสั้นเท่านี้นะครับนี่โอดเนาะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวหนึง
เอามีอีกตัวหนึงตีเอาโอเค
ไม่มันมาสู้สู้ดอก
โอเคครับแม่มันแม่มันครับผมนึกว่าเบิดแล้วครับผม นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นแม่มันครับผมจับเขาขึ้นนะ
ไม่มันนั่น พับเงินอุทัยไว้
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง141บวก
สูง141บวกในท้องทับยังไงครับ
ทับเงินอุทัยครับ
ทับเงินอุทัยไว้
ครับ10 เดือน10 เดือนแล้ว
ท้อง10 เดือนแล้วเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างหลังไม้ครับตัวนี้
อ่างไง
อ่างใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามเงี้ยวนหลังไม้เด้อครับตัวนี้ ได้ลูกตัวที่ไหนแล้วนี่
ตัวที่สองขาทองครับ
ตัวที่สองขาท้อง โอ้ใหญ่ดีครับผมเบิ้งหางนะครับเด้อเบิ้งหางเบิ้งบั้นท้าย เบิ้งบั้นท้ายเบิ้งพัวหางครับผมบ่นะ แกงลอยลายลอยลายให้ FC ได้เบิ้งประทับใจเด้อครับเด้อ ได้8 เดือนแล้ววะติ
10 เดือนแล้วไทยบักล้มเนี่ยน้องไข่เรานะ
โอ้ ครับก็ทายเบิ้งนมตอนนี้ ครับผม นมไข่เลยเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจกำลังไม้ในเงี้ยวนเนาะ
ครับ
ครับผมเอาโอเคครับผมตัวนี้ตัวท้ายเท่านี้นะโยเนาะ
ครับ
สวัสดีครับกดกระดิ่งกด sub
ผมสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อ หาคลิปใหม่ๆใหม่ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม หัวกับเมียด้วยครับเด้อ เพิ่นบ่อยโฆษณาดอกแต่ว่าบ่าวโจจะ สาดไปซื้อ อยู่นี่มีงัว วัวเลือดร้อยแดงเลือดร้อยครับผม นี่ครับผม งัวแดงตัวนี้ซื้อว่าจังไดนี่
ประมาณอเมริกันเรียบร้อย
บามันอเมริกันเลือดร้อยว่าซั่นว่า ราคานี่สูงลิบครับผม
เรียบร้อยแม่ลูก